คลิปนี้ผมมากับ Anker Zolo Powerbank ครับ เชื่อว่าหลายๆ คนนะครับน่าจะเคยเห็นผ่านหูผ่านตากันมันมีหลายรุ่นมากๆนะครับ คลิปนี้ผมแยกย่อยให้ 4 รุ่นหลักนะครับนำมาให้ชมและเปรียบเทียบกันแบบละเอียดเลยนะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็น Anker A1680 นะครับ ต่อมาคือ A1681 A1688 และ A1689 ครับนำมาเปรียบเทียบให้ชมกันแบบเน้นๆเลยนะครับ ว่ามันแตกต่างกันยังไงใช้งานยังไงบ้างและแต่ละตัวเนี่ยเหมาะกับใคร ฉะนั้นคลิปนี้พลาดไม่ได้นะฮะ เรามาเริ่มจากจุดเด่นของเขาทั้ง 4 ตัวกันก่อนนะครับ เรื่องของความจุนะครับผมตัวนี้ทั้ง 4 ตัวเนี่ยรองรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 20,000 มิลลิแอมป์ครับ มีความจุให้เลือกสำหรับการรองรับการใช้งานในระยะยาวครับ เหมาะสำหรับการเดินทางหรือการใช้งานที่ต้องใช้งานแบบสูงๆนะทุกคนพลังงานแบบสูงๆนะครับ ทั้ง 4 ตัวที่นำมาให้ชมกันเนี่ยทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีมากๆ ฉะนั้นใครอยากจะใช้งาน power bank แบบยาวๆเลยเนี่ยบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ รองรับระบบ fast charge มาให้ด้วยนะครับกำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ 30 วัตต์ครับ โดยเฉพาะโทรศัพท์รุ่นใหม่อย่าง iPhone 16 และ Samsung S24 ครับ support ด้วยนะครับทุกคน ฉะนั้นใครที่ใช้ Samsung รุ่นใหม่อย่าง iPhone 16 หรือว่า Samsung S24 เนี่ยตอบโจทย์การใช้งานสำหรับระบบ fast charge นะฮะ ตัว power bank ก็จะควบคุมอุณหภูมิด้วย Safety Anker Active Shield 2.0 Technology ครับ เรื่องของความปลอดภัยไม่ต้องห่วงเลยสำหรับตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบตร้อน ตัวนี้จัดการได้อยู่หมัดเลยครับทุกคน แล้วถ้าเกิดใครกังวลนะครับ กลัวว่าแบบแบตเตอรี่มันจะแบบระเบิด แล้วก็มีไฟลุก มีไฟลามอะไรอย่างนี้ไหม ตัวนี้บอกเลยว่าวัสดุของเขาไม่ลามไฟนะครับ ฉะนั้นปลอดภัยหายห่วงนะฮะ power bank ของเขาทุกตัวนะครับของทาง Anker เนี่ยเขาจะได้รับการรองรับ MFI Apple Official Certification นะครับ คือเขาจะได้รับการรับรองว่าได้รับการออกแบบมาเพื่อรองรับ iPhone iPad Apple Watch หรือพูดง่ายๆก็คือผลิตภัณฑ์ของ Apple ทั้งหมดอะตัว Anker เขาจะ support แล้วก็ได้รับการรองรับตรงนี้นะฮะ มีสายมาให้ในตัวนะครับ ลดความยุ่งยากในการพกพาสายชาร์จหลาย ๆ เส้นครับ แล้วเขาจะ support ที่เก็บสายมาให้ทุกตัวเลยครับ บวกกับการรองรับการชาร์จอุปกรณ์หลาย ๆ ตัวพร้อม ๆ กันผ่านตัว power bank เนี่ย จะหูฟังโทรศัพท์หรืออะไรยังไง ครบหมดจบในตัวเดียวเลยนะครับ ก็คือใช้งานได้ครบทั้งหมดเลยไม่ว่าจะชาร์จอุปกรณ์อะไรก็ตามนะฮะ ขนาดของเขาจะกระทัดรัดมากๆนะครับ น้ำหนักเบามาก ส่วนนี้ทำให้การพกพาเนี่ยสะดวกมากขึ้น เหมาะสำหรับการพกติดตัวตลอดเวลาหรือพกไปไหนมาไหนเนี่ยมันเหมาะมากๆเลยครับ และสุดท้ายเขาจะ support ไฟ LED มาให้ทุกตัวเลยนะครับ แสดงสถานะเตือนเมื่อแบตเตอรี่เหลือ 5%ตรงนี้ผมรู้สึกชอบมากๆนะครับ เพราะว่าเราสังเกตเห็นไฟใช่ไหมเราก็จะรู้ว่าเราต้องชาร์จตัว power bank เมื่อไหร่นะครับ ฉะนั้นทำให้ง่ายแล้วก็ใช้งานได้ต่อเนื่องมากๆนะครับสำหรับ power bank ของเขาสำหรับ Anker นะฮะ ทีนี้เรามาดูความแตกต่างกันนะครับ เริ่มต้นด้วยการอธิบายกันก่อนเลยนะครับว่า 4 รหัสนะครับที่ผมนำมาให้ชมกันเนี่ย ผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ โดยใช้รหัสหลังของเขาเป็นหลักนะ จะได้ไม่งงนะครับ 80 81 88 และ 89 นะครับ จับคู่กันนะครับ ตัว 8081 เนี่ยจะหน้าตาคล้ายกันมากนะครับ แต่ความจุต่างกัน แล้วก็อีกคู่หนึ่งจะเป็น 88 กับ 89 ครับ หน้าตาคล้ายกัน แล้วก็ความจุต่างกันครับ การออกแบบของเขาเนี่ยออกแบบมาคล้ายๆกัน แตกต่างกันที่ความจุและขนาดแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานนะฮะ ในส่วนของข้อแตกต่างอย่างแรกมีอะไรบ้างครับ เรื่องแรกคือส่วนของความจุครับ ตัว 80 นะครับจะอยู่ที่ 10,000 มิลลิแอมป์ครับ ตัว 81 อยู่ที่ 20,000 มิลลิแอมป์ตัว 88 อยู่ที่ 10,000 มิลลิแอมป์และตัว 89 อยู่ที่ 20,000 มิลลิแอมป์นะครับ ความจุจะมีความแตกต่างกันแยกย่อยได้ตามนี้เลยครับทุกคน ซึ่งถ้าทุกคนสังเกตนะครับ ตัว 80 และ 81 ก็เป็นรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่ 88 กับ 89 ก็เป็นรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่เช่นเดียวกัน ตรงนี้ทุกคนสามารถตัดสินใจตามความจุที่ทุกคนต้องการได้เลยนะครับ ซึ่งความจุก็มีความแตกต่างกันประมาณนี้นะฮะ ถัดมาคือส่วนของหน้าตาของเขานะครับ จับคู่ได้เลยครับ ตัว 80 81 88 89 หน้าตาจะมีความใกล้เคียงกันมากๆ แต่เขาจะแตกต่างกันที่ขนาดครับ เพราะความจุเขาไม่เท่ากัน เลยทำให้ขนาดไม่เท่ากันครับ รวมทั้งดีไซน์พอร์ตเนี่ยก็มีความแตกต่างกันด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดพอร์ต inline ของเขากันนะครับ ว่ามีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะฮะ สำหรับตัว 80 แล้วก็ 81 นะครับ เขาจะ support การใช้งานโทรศัพท์ทั้งรุ่นใหม่และรุ่นเก่าครับ ส่วนตัว 88 แล้วก็ 89 นะครับ จะ support พอร์ตการใช้งานนะครับ ในการเสียบเนี่ย จะเป็น USB-C เท่านั้นที่มากับตัว power bank นะครับ ฉะนั้นใครที่ใช้งาน iPhone 15 16 หรือว่าจะเป็น Samsung S24 นะครับ หรือว่าโทรศัพท์ที่เป็นรูปแบบของ port Type C ทั้งหมดอ่ะ ก็จะเหมาะมากๆสำหรับตัว 88 กับ 89 นะฮะ กำลังไฟ Output ของเขานะครับจะมีความแตกต่างกันแค่เล็กน้อยนะครับ หลักๆตัว USB-C เนี่ยพอร์ตของเขาจะ support ที่ 30 วัตต์ครับ USB-A อยู่ที่ 22.5 วัตต์ครับ แต่ที่แตกต่างกันก็จะมีตัว 80 กับ 81 นะครับ ที่เขาจะ support ตัวพอร์ต Lightning มาให้ ซึ่ง Output อยู่ที่ 27 วัตต์ครับ แต่กำลังขับรวมนะครับ Output รวมสูงสุดเนี่ยนะครับรวมทั้งหมดทุกพอร์ตเลยนะ จะอยู่ที่ 15 วัตต์นะครับเวลาใช้งานรวมนะครับ อธิบายง่ายๆก็คือตัว 80 กับ 81 เนี่ยนะครับเขาจะ support ตัวพอร์ต Lightning มาให้นะครับ อธิบายง่ายๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เขาจะมีกำลังไฟเนี่ยอยู่ที่ 27 วัตต์นั่นเองนะฮะ ถัดมาคือส่วนของระยะเวลาการใช้งานนะครับ ตรงนี้ผมจะแยกย่อยตามความจุของแบตเตอรี่แล้วนะครับ ตรงนี้จะต้องปรับวิธีการมองตัว power bank กันนิดนึงนะ แยกย่อยง่ายๆนะครับ ตัว power bank 10,000 มิลลิแอมป์อยู่ที่ 2.5 ชั่วโมงครับ และตัว 20,000 มิลลิแอมป์อยู่ที่ 5.2 ชั่วโมงนะครับ ตามรหัสที่ผมขึ้นให้ตรงนี้เลยนะครับ นี่คือระยะเวลาการใช้งานตามความจุของเขาเลยนะฮะ และขนาดของเขาก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ ตัว 10,000 มิลลิแอมป์เนี่ยอยู่ที่ 109คูณ65คูณ25 มิลลิเมตร และตัว 20,000 มิลลิแอมป์เนี่ยอยู่ที่ 110 79.9 คูณ 73.4 คูณ 31.4 มิลลิเมตรครับ ขนาดเนี่ยใหญ่ตามความจุเลยนะครับ ถัดมาคือส่วนของน้ำหนักครับ ตรงนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ เพราะมีส่วนสำคัญมากๆในการพกพาไปไหนมาไหนใช่ไหมครับ ตัว 10,000 มิลลิแอมเนี่ยนะครับ น้ำหนักของเขานะครับสำหรับตัว 80 และ 88 เนี่ยนะครับ จะอยู่ที่ 217 แล้วก็ 212 กรัมครับ ส่วนตัว 81 และ 89 นะครับ 20,000 มิลลิแอม81 จะอยู่ที่ 362 กรัมครับ และ 89 เนี่ยจะอยู่ที่ 353 กรัมครับ โดยรวมน้ำหนักต่างกันทั้งหมดเลยนะครับ แต่ที่เห็นได้ชัดเนี่ยก็จะเป็นตัว 20,000 มิลลิแอมที่น้ำหนักเนี่ยต่างกันอยู่ที่ 10 กรัมเลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้นใครจะเลือกใช้งานตัว 10,000 มิลลิแอมก็อาจจะเลือกได้ง่ายเพราะว่าน้ำหนักไม่ต่างกันมากนะครับ แต่ว่าตัว 20,000 มิลลิแอมเนี่ยก็จะต้องพิจารณากันเพราะว่าห่างกันถึง 10 กรัมนะฮะ ทีนี้เรามาดูส่วนของราคานะครับ เรียงจากน้อยไปมากนะทุกคน A1688 นะครับอยู่ที่ 799 บาทครับ A1680 และ A1689 อยู่ที่ 999 บาทเท่ากันนะฮะ และ A1681 ครับอยู่ที่ 1,299 บาทครับ โดยรวมทั้ง 4 รุ่นเนี่ยนะครับจะแยกย่อยตามขนาดความจุของแบตเตอรี่ พอร์ตการใช้งานและรูปแบบการใช้งานนะครับ ซึ่งแต่ละตัวเหมาะกับใครใช้อะไรยังไงได้บ้างนะครับ ตัว A1688 นะครับ ราคา 799 บาท ตัวนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์รุ่นใหม่ครับ อย่าง iPhone 15 ขึ้นไป เพราะตัว power bank เขาไม่ได้ support Lightning มาให้เลยนะครับ ทุกคนมีมาให้แค่พอร์ต Type C เท่านั้น พลังงานของเขาเนี่ยเหมาะกับการใช้งานทั่วไปครับ 10,000 มิลลิแอมไม่ได้ใช้งานหนักมาก เน้นสำรองแบตแบบพอดีครับ และใช้โทรศัพท์กับโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆเป็นหลัก A1680 ครับ ขยับขึ้นมาตัวนี้จะเหมาะกับคนที่อยากใช้งานได้ครอบคลุมมากขึ้นครับ ใช้งานได้ทั้งโทรศัพท์รุ่นเก่าและรุ่นใหม่ แต่ยังอยากใช้งานทั่วไปอยู่นะครับ 10,000 มิลลิแอมครับ ใช้งานได้แบบพอดีพอดีนะครับ ไม่หนักมาก แต่เขาจะครอบคลุมกว่าตัว A1688 นะครับ เพราะเขาจะมีพอร์ต Lightning แล้วก็ Type C มาให้ในตัวเดียวเลยสำหรับพอร์ตที่เขามีมาให้ในตัว power bank นะฮะ ต่อมาคือ A1689 ครับ ราคา 999 บาทครับ ตัวนี้ราคาเท่ากับ A1680 เลยครับทุกคน เน้นว่าเท่ากันเลยนะทุกคน ตัวนี้พอร์ตที่มีมาให้สำหรับตัว power bank อ่ะจะรองรับแค่ตัวรุ่นใหม่นะครับ ไม่รองรับพอร์ต Lightning นะฮะ แต่จุดเด่นของเขาคือพลังงานครับ เพราะเขาให้มาถึง 20,000 มิลลิแอมครับทุกคน มันเหมาะกับคนที่จะใช้งานได้แบบสุดทุกทางครับสำหรับเรื่องของพลังงานครับ แต่เป็นโทรศัพท์ที่แบบว่ารุ่นใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ โดยเฉพาะ iPhone 15 iPhone 16 เน้นๆเลยที่อยากจะใช้งานพลังงานแบบเหลือๆ แต่ว่าใช้ iPhone 15 16 แล้วก็โทรศัพท์รุ่นใหม่ๆ อย่าง S24 อะไรประมาณนี้ผมบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ ถ้าไม่อยากพกสายไปเยอะนะครับ แล้วก็ใช้งานได้แบบเหลือๆ ตัวนี้เหมาะมากๆนะฮะ สุดท้ายคือตัว A1681 ครับ ราคาอยู่ที่ 1,299 บาทครับ เรียกว่าเป็นรุ่นตัวจบทั้งรุ่นใหม่และรุ่นเก่าเลยดีกว่านะครับ บวกกับจบๆเลยในเรื่องของการสำรองแบตเตอรี่ครับ ให้มาแบบจุๆ 20,000 มิลลิแอมป์ครับ คือสุดทุกทางจริงๆครับทุกคน ตัวนี้มันจะเหมาะกับการพกไปได้ทุกที่ใช้งานได้ทุกเครื่อง ไม่ว่าจะเครื่องเก่าเครื่องใหม่อะไรยังไงใช้งานได้หมดประมาณนั้นเลยนะครับ เพราะพอร์ตที่เขา support ก็จะมีทั้ง Type C และ Lightning ในตัว Power Bank เลยคือจบๆเลยตัวนี้นะครับ โดยรวมสรุปข้อมูลก็จะประมาณนี้นะครับ ผมเปรียบเทียบให้ดูแบบละเอียดแล้วนะทุกคน ฉะนั้นทุกคนไม่ต้องงงแล้วว่าแต่ละรหัสเนี่ย 80 81 88 89 นะครับ จะเอาตัวไหนดี ตัวไหนถึงจะเหมาะกับเรานะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะฮะ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อกันได้นะครับ รายละเอียดทุกอย่างผมแปะให้ในส่วนของใต้คลิปหมดแล้วนะครับ สั่งซื้อกันเยอะๆนะฮะ สุดท้ายอย่าลืมนะครับ กด subscribe ให้ผมด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ